สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม นี่คีบอ้อยครับผมคีบอ้อยคีบแล้วแล้วนะครับผมของ10ล้อเสี่ยแม็กครับ กะสีแล่นเข้าไปล้านไปต่อเอาลูกไปโรงงานเลยครับเนี่ย นะครับ ออกไปทางเก่าที่รถไถเขาดันไว้นะครับ ประมาณจักตันน้อเนี่ยครับเนาะ โอ้โห เพิ่งมองทางออกนะครับผมที่เสี่ยแม็กเพิ่นเอารถไถ ไปดันไว้นะครับผม มันจะเป็นจังไดที่ออกไปได้บ่ นะครับ ไปแล้วครับเครื่อง36แดวูครับ นะครับบรรยากาศ ขีบประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ เต็ม โอ้ปั่นท่าเรือวะ <laughs> เสียงแต่ในปั่น เรือบรรทุกสินค้าไป เดินทางตลอดปลอดภัยครับผม ไปละ เบิ่งเสียไปเอาสิไปเอางาขามงาได้ลงว่าเสียแม็ก ไปแล้วครับ โอ้เสียงเทอร์โบนะผู้ให้แท้ นั่นน้องฟู้นะเสียงเทอร์โบ แล้วผมเอารถไถไว้นี่แหละครับเพราะว่าได้ขี่บ่อยอยู่คนตัดก็ตัดน้ำไปเลยเพราะ ไปใช้ไปล้านบ่ ฮะ ไปน้ำแน่ เดี๋ยวรถไถจอดไว้ก่อน ฮะ ไปยังเกาะ ฟันงาไหมเพื่อน รถอันชีพจอดไถนี่เห็นบ่ ไถนี่แหละว่า เพิ่นตัดไปน้ำเลียอยู่ค่อยเอารถไถออกมาใส่เอา เข้าไปล้านมาพ่อเนี่ย
ว่าได้เข้าไปแล้ว
บ่ได้เข้าไป เป็นไงวะ นอนเว้น
น้ำแม็กมัน
ฮะ
เอาน้ำแม็กมัน
เดี๋ยว ไปอยู่สั่น ค่อยออกมาอีกเที่ยได้เอารถไถออกมาเดี๋ยวเอารถไถออกไว้ข้างนอกก่อน นะครับ นี่นาแรงทั้งสี่ก็ พยายามจะเอารถจอดไว้ในป่าอ้อยนะครับผมใบมันนี่ สำคัญเลยใบมันนี่ ถ้าเกิดมีผู้บ่หวังดีก็ ไอ้มาขีดกาแฟใช้ถีบ ไว้ ทิมก้นยาสูบใส่จังซี่ หอยครับ เอาไปไว้มองเดินๆกันนะครับผม โอ้ไม่มองจอด ไปแล้ว เสี่ยแม็กเข้าไปฮอดไกลแล้วเสี่ยแม็ก เดี๋ยวเอากระเป๋ากันครับ สัมภาระก็หลายหลายดอก ชุบ ไปเดินทางออกไปลั่นครับ ไปครับผม เพิ่นว่าได้เอามาใส่อีกบ่พ่อ
ใส่ใส่แล้วละมากินข้าวแล้วหมดแล้วเที่ยง
เอาเที่ยงแล้วบ่
5 โมงสิเที่ยงแล้วเนาะเดี๋ยว โอ้10 กว่านาทีแล้ว กินข้าวแล้วแล้วจังรถซาลีบ่ซาลีก็10 ล้อน่ะ แต่มันคันนี้ออกมาได้ก็เดี๋ยว10 ล้อได้บ่
ชีพโดนบ่
เพราะว่า ฮะ
ชีพโดนบ่
ก็บ่โดนเนี่ย
จักชั่วโมงหนึ่ง
ธรรมดา คันเดียว
มันเฮ็ดง่ายคีบคันเดียว คีบสองคันมันหลงสนกันไหม
หลงแล้ว
อันนึงไปวางหัวไว้อันนึงมาทับกันจังซี้
ตัดบนในงามมะขามมันก็ตัดงามมะขาม
มันนั่นดันทางออกอีกทางหนึ่งนี่เลยครับ แล่นอ้อมเลย
ฟันกอไผ่แล้วกันบัดนี้
ผู้ใดไปฟันไว้
บ่เดี๋ยวกอไผ่ตัวบัดนี้มันไปได้อยู่นี่ซ้ำนี่
เสียแม่คือว่าไอ้ ผู้ใดมาฟันไว้
โอ้ยคือว่า
แล้ว
ฟันงานนี่ออกนี่วะ เนี่ยติดอยู่นะไม้ไผ่ซ้ำนี่
โอ้ หยุดจึกเลยวะ ค่าก่อภัย นะครับ ค่าอย่างก่อภัยซ้ำนี่ก็อยู่ติด โอ้ย นี่ครับก่อไผ่ซ้ำนี่แหละติดก่อไผ่ก็ได้ <laughs> นะครับโอ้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  เดี๋ยว อ้าว พี่นึกว่ามันอย่างหัว เบิ่งครับ10 ล้อซิ่ง ติดซ้ำเนี่ย ว้าย มาเลยครับมาเลยมาเลย น้ำนะ ไปน้ำนะ เดี๋ยว นี่มองติดอีกวะเนี่ย เหรอ ขั้นขาไว้ แอร์เย็นเพลงดัง